กลับบ้านไม่ต้องทำการบ้านแล้วเหรอเนี่ย ไม่อยากทำเลย
เราไม่อยากทำการบ้านเองเหรอ
ใช่ครับพี่
พี่มีปากกาขายนะ แต่มันแพงมากนะ
เท่าไหร่เหรอครับ
เซนทำอะไรอ่ะ
ยายต้องถามเรื่องการบ้านแน่ๆเลยอะอ๋อกำลังทำการบ้านครับ
รีบทำให้เสร็จไวๆนะเซน
โอ้ยขี้เกียจทำการบ้านจัง
ไหนบอกทำการบ้านไง นี่มันนั่งดูทีวีชัดๆ
ผมขอดูอีกแป๊บนึงได้ไหมครับ
ไม่ได้เซน รีบทำให้เสร็จเลย
ไม่ได้ครับยาย เฮ้ย การบ้านเยอะจังเลยเนี่ยไม่ทำเดี๋ยวก็โดนบ่นอีก
ทำไปเลยนะเซน ไม่เสร็จก็ไม่ต้องดูทีวี
เฮ้ยมันจะมีวิธีไหนบ้างเนี่ยที่ทำให้เราไม่ต้องทำการบ้านเอง ถ้าผมทำการบ้านเสร็จแล้วขอไปดูทีวีได้ไหมครับ
ไม่ต้องทำมาอ้อนเลย ทำให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ กลับบ้านไม่ต้องทำการบ้านแล้วเหรอเนี่ย ไม่อยากทำเลย
เราไม่อยากทำการบ้านเองเหรอ
ใช่ครับพี่
พี่มีปากกาขายนะ
เฮ้ยปากกาผมมีอยู่แล้วแต่ว่าผมอยากได้ปากกาที่ไม่ต้องทำการบ้านเอง
พี่มีเราสนใจไหมล่ะ
ฮะจริงเหรอครับ
จริงสิ แต่มันแพงมากนะ
เท่าไหร่เหรอครับ
2,000 เรามีถึงไหมล่ะ
โห ผมยังไม่ถึงหรอครับ
งั้นพี่ก็คงขายให้เราไม่ได้แล้วแหละ
กลับแล้วเหรอเซน เอ้า เป็นไรปะเนี่ย ทำไมหน้าหงอยจัง เซนไปเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าเราเอาเงินในกระปุกเราไปเราก็จะไม่มีเงินซื้อของเล่นนะสิ ซื้อแหละ พี่คนนั้นเขาหายไปไหนแล้วเนี่ย
หาอะไรอยู่ล่ะหนู
หาเฮ้ย ผมเจอพี่แล้ว
ดีใจอะไรขนาดนั้น
พี่รู้ไหมกว่าผมจะตัดสินใจได้อะมันยากมากเลยนะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ นี่พี่ มันอาจจะไม่ถึงนะครับแต่ผมมีแค่นี้
แล้วเราไม่เสียดายเหรอ
เสียดายสิครับผมอุตส่าห์เก็บเงินซื้อของเล่น
งั้นเราเอาเงินไปซื้อของเล่นเถอะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมให้พ่อซื้อให้ผมอาจจะโดนดุนิดหน่อย
งั้นเราเอาปากกาไป
ขอบคุณมากครับ
เซนออกไปไหนมาเนี่ย
บ่าครับพี่เดียวผมก็ออกไปซื้อขนมมา
แล้วไหนขนมอ่ะ ไม่เห็นมีขนมเลย
ผมกินหมดแล้วอะครับ
อะไรของเซนเนี่ย วันนี้ทำการบ้านเสร็จยัง
ก็ไม่จะไปทำครับ ปากกาใช้ได้จริงปะเนี่ย เฮ้ย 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 เจ๋งอ่ะโหใช้ได้จริงนี่นาเฮ้ยเขียนเร็วด้วย เฮ้ยเร็ว ได้ครับผมมาเสร็จแล้ว ได้ครับผมกันมาเสร็จแล้วครับ
เก่งมากเลยเซน ไหนพี่ขอดูหน่อยว่าถูกไหมอ่ะ เฮ้ย ถูกหมดเลยอ่ะ
งั้นผมขอเล่นเกมก่อนนะครับ
เดี๋ยวนี้เซนมันเก่งนะทำการบ้านเสร็จไวด้วยล่ะ
ค่ะยาย ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลย
เซนทำการบ้านหรือยัง
กำลังทำครับ งั้นอย่างนี้เราก็เล่นเกมไปด้วยทำกันบ้านได้ด้วยนะสิ
เซนทำการบ้านเสร็จหรือยัง
เฮ้ยผมลืมไปเลย
งั้นรีบไปทำเลย
มีปากกาพิเศษจะกลัวอะไรล่ะ เอ้า ปากกาทำไมดับเนี่ย ว่าทำไงดีเนี่ย ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็คงใช้ได้แหละ เฮ้ย ทำไมทำไม่ได้สักทีเนี่ย
พรุ่งนี้เซนสอบนี่อย่าลืมทบทวนหนังสือล่ะ
เฮ้ยผมทำได้อยู่แล้วครับ
เซนถ้าเซนทำได้คะแนนดีๆอ่ะเดี๋ยวยายซื้อของขวัญให้นะ
งั้นยายเตรียมซื้อได้เลย สอบได้0 คะแนน โดนยายบ่นแน่เลยอะ
อ้าวเซน
ไหนเซนคะแนนสอบเป็นไง ให้พี่ดูหน่อยดิ
ได้คะแนนดีอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ทำการบ้านไม่ต้องให้ใครสอนเลยนะ
ผมขอโทษนะครับ
อ้าวเซนทำไมได้คะแนนแค่0เองอะ
เซนทำไมทำไม่ถูกสักข้อเลยล่ะ
ขอโทษนะครับ ไม่น่าเชื่อพี่คนนั้นเลยแต่พ่อรู้เราโดนพ่อตีแน่ๆ
เป็นไรอะเรา
ผมทำข้อสอบไม่ได้เลยเหรอครับ ผมทำให้คนในบ้านอ่ะผิดหวังในตัวผม
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
งั้นพี่เอาปากกานี้ขึ้นไปแล้วเอาเงินผมกลับคืนมานะครับ
อะแต่พี่มีอะไรจะบอกเรานะ
อะไรเหรอครับ
ถ้าเราตั้งใจทำการบ้านเองและไม่ใช้ของพวกนี้เราอาจจะสอบได้คะแนนดีกว่านี้ก็ได้คนที่บ้านก็จะไม่ผิดหวังในตัวเราเชื่อพี่นะ
ครับผมมาตั้งใจ ขอบคุณมากนะครับ พี่ดิวครับยายครับผมขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ไม่เป็นไรเซนมันผิดพลาดไปแล้ว
วันหลังอะเซนก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ขยันทำการบ้านด้วยนะ
ครับผมมาตั้งใจให้มากกว่านี้